ผนังหรือกำแพงธรรมดามีชีวิตชีวาขึ้น เมื่อใครสักคนวาดภาพและแต่งแต้มสีสันลงไป ไม่ใช่แค่รอยขีดเขียนหรือการพ่นสีสเปรย์ให้เป็นลวดลายต่างๆ แต่ Graffiti หรือศิลปะข้างกำแพง เป็นวัฒนธรรมนอกกระแสที่เกิดจากความคับแค้นและอัดอั้นตันใจ ระยะแรกๆ มันถูกคนส่วนใหญ่มองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเสื่อมทราม สกปรก และปราศจากรสนิยม แต่ทุกวันนี้ Graffiti ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ทั้งในแง่ของการเป็นงานศิลปะ และการส่งสารทางสังคมได้อย่างทรงพลังและแหลมคม
Everything you can imagine has happened. I think painting's been really special to me because
หน้ากากป้องกันและถุงมือถูกสวมใส่ สเปรย์หลากสีกองวางรวมอยู่ข้างๆ ก่อนที่เจ้าของจะพ่นมันลงบนกำแพงขนาดใหญ่ ดูจากระยะใกล้ ยากจะมองออกว่าคือภาพอะไร ต้องถอยออกมาความงามจึงปรากฏ นี่คือใบหน้าของผู้อพยพที่มีตัวตนอยู่จริงในลอนดอน ส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ Graffiti เชิงบวกที่นิกูเว เดรฟเดสตั้งใจถ่ายทอดออกมาให้คนอังกฤษได้รับรู้
With Brexit and then with the things that I'm experiencing with gentrification, essentially I was just inspired to make some work about celebrating the people who make so many positive contributions to where I live, which is London. The subject of this particular painting is Hassan Hajjaj. Hassan owns a shop around the corner called Larache, and Hassan's been here for years, way before Shoreditch became the Shoreditch that it is now. And his work is a fusion of his Moroccan background with pop.
ผลงานของเดรฟคือหนึ่งในภาพของ Graffiti จำนวนหลายพันภาพที่ปรากฏอยู่ทั่วย่านชอร์ดิชในเขตแฮกนีย์ทางกรุงตะวันออกของกรุงลอนดอน ที่นี่คือสวรรค์สำหรับบรรดาคนรักงานศิลปะและการออกแบบ อาคารหลังเก่าสภาพทรุดโทรมหลายแห่งถูกตกแต่งด้วยจินตนาการจากศิลปินน้อยใหญ่ ภาพที่เห็นจึงราวกับ Graffiti คือวอลเปเปอร์เฉพาะของเมือง Graffiti ในสหราชอาณาจักรคือวัฒนธรรมหยิบยืม ศิลปะสมัยใหม่ที่ปรากฏบนกำแพงทั่วโลกนี้ มีจุดกำเนิดมาจากมหานครนิวยอร์กในช่วงทศวรรษที่ 1970 เป็นช่วงเวลาที่สังคมอเมริกันเต็มไปด้วยการแบ่งแยกสีผิว คนผิวสีถึงแม้จะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งแล้ว แต่ยังถูกกีดกันจากอีกหลาย ๆ ทาง ศิลปะแขนงนี้คือส่วนหนึ่งของการปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของคนที่ถูกกดขี่ ตัวอักษรสะท้อนความไม่เท่าเทียมและสิทธิที่ต้องการในฐานะพลเมือง ร่องรอยการพ่นและขีดเขียนกระจายอยู่เต็มสถานที่สาธารณะมากมาย รถไฟบางขบวนในนิวยอร์กมีสีสเปรย์บดบัง จนผู้โดยสารแทบมองไม่เห็นวิวด้านนอก และเมื่อหนังสือพิมพ์ลงข่าว Graffiti ก็กลายมาเป็นวัฒนธรรมที่เติบโตอย่างรวดเร็วในสหรัฐ Graffiti ที่เกลื่อนเมืองทำให้จอห์นลินเซ นายกเทศมนตรีนิวยอร์กประกาศสงครามกับศิลปินในปี 1973 มีการใช้งบประมาณกว่า 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐทำความสะอาดกำแพง Graffiti ถูกแปะป้ายให้เป็นการกระทำของอาชญากรผิวสี แต่ไม่มีอะไรหยุดยั้ง Graffiti ได้ จากกำแพงข้างทาง ศิลปะชนิดนี้ขยับเข้าชิงพื้นที่ในสื่อหลัก ทั้งภาพยนตร์ มิวสิกวิดีโอ และนิตยสาร และไหลผ่านพรมแดนมาถึงสหราชอาณาจักรและยุโรปในช่วงทศวรรษที่ 1980 ศิลปิน Graffiti จำนวนมากมายปรากฏตัวขึ้นด้วยพลังของอินเทอร์เน็ต หนึ่งในนั้นคือแบงซี่ เส้นสายที่โดดเด่นประกอบกับตัวตนแสนลึกลับ ส่งผลให้เขาโด่งดังไปทั่วโลก ผลงานของแบงซี่แตกต่างจากผลงานของศิลปิน Graffiti คนอื่นๆ เพราะมันไปไกลมากกว่าแค่ความสวยงาม มันสอดแทรกประเด็นทางการเมือง สังคม วิพากษ์ทุนนิยมอย่างเจ็บแสบ งานของแบงซี่ไม่จำกัดเฉพาะที่บ้านเกิด แต่ข้ามพรมแดนไปทุกที่ที่มีปัญหาหรือความขัดแย้ง รวมถึงพื้นที่พิพาทในเวสต์แบงก์ของประเทศอิสราเอล Graffiti ที่มุมตึกในเวลส์ชิ้นนี้คือหนึ่งในผลงานชิ้นแรกของเขา ที่ดึงดูดผู้คนมากมายให้เดินทางมาชมด้วยตาของตัวเอง บรรดาสาวกของแบงซี่บอกว่างานชิ้นนี้กำลังกระแทกกระทั้นปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นจากโรงงานอุตสาหกรรมที่นี่
Followed his art and looked into it, and I think it's marvellous for Port Talbot that he's actually come down here and done something for the local community. Strong social statement, I believe. But marvellous, yeah, Port Talbot and generally
It's lovely because it brings over a number of messages. I mean, when you first look at it from this angle, it just looks like there's a little child out there in the snow playing. But when you see the flames and the pollution that comes round from the other side of the picture, it brings up the whole sort of thoughts of what Port Talbot is all about with the industrial side of things and the history behind that as well.
แบงซี่ยกระดับ Graffiti จากการเป็นศิลปะข้างถนนมาสู่ศิลปะในพิพิธภัณฑ์ งานของเขาถูกขายหรือประมูลด้วยราคาสูงลิบลิ่ว มีธุรกิจมืดค้าผลงานของเขาเกิดขึ้นมากมายที่ตัดมาจากทั้งของจริงและของเลียนแบบ หากไม่นับรวม Graffiti สมัยใหม่ที่เกิดจากสีสเปรย์อันที่จริงมนุษย์เราเรียนรู้ที่จะขีดเขียนมานานแล้วตั้งแต่หลายหมื่นปีก่อน นักโบราณคดีพบร่องรอยของภาพวาดบนผนังถ้ำมากมายทั่วโลก เก่าแก่ที่สุดเท่าที่ค้นพบมาคือภาพของสัตว์และรอยประทับฝ่ามือ ภายในถ้ำแอลคาสติโลประเทศสเปน การขีดเขียนถ้อยคำความรู้สึกขยายขีดจำกัดออกไปมากขึ้นเมื่อมนุษย์รู้จักการประดิษฐ์ตัวอักษร Graffiti จากอารยธรรมโบราณเหล่านี้ช่วยให้นักประวัติศาสตร์ทราบได้ว่าเคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตลอดจนวิถีชีวิตของผู้คนในอดีตนั้นเป็นอย่างไร ในโลกยุคใหม่ Graffiti คือเครื่องมือสำคัญในการแสดงออกโดยเฉพาะการแสดงออกทางการเมืองระบายความรู้สึกอัดอั้นตันใจที่ถูกกดขี่ หลังเยอรมนีพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สองสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตแบ่งเบอร์ลินออกจากกันด้วยแนวกำแพงระยะทาง 50 กิโลเมตร ฝั่งตะวันตกปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ส่วนฝั่งตะวันออกปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ ตลอดระยะเวลาเกือบ 30 ปีของการแบ่งแยก ผู้คนมากมายพยายามหลบหนีเข้าไปทางฝั่งตะวันตก ความรู้สึกโหยหาอิสรภาพของชาวเยอรมันถูกแสดงผ่าน Graffiti มากมายตามแนวกำแพง 15 มีนาคมที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบ 8 ปีของสงครามในซีเรีย สงครามยืดเยื้อยาวนานนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า 500,000 คนแล้ว และก่อกำเนิดคลื่นผู้อพยพนอกประเทศนับล้าน นี่คือหนึ่งในผลผลิตของการขับเคลื่อนอาหรับสปริง เมื่อหลายประเทศอาหรับพากันลุกขึ้นต่อต้านผู้นำครองอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่อีกหนึ่งปัจจัยที่จุดประกายให้ผู้คนในซีเรียออกมาเดินขบวน เริ่มต้นจากเพียง Graffiti ต่อต้านรัฐบาลบนกำแพงของโรงเรียนในเมืองดาราอาทางตอนใต้ของซีเรีย
كان عمري 15 سنة لما كتبنا على الحيطان كنا نشوف مظاهرات مصر وتونس كانوا يكتبوا حرية ويسقط النظام، فكنت أنا ورفقاتي يعني جينا إنه نكتب بعلبة البخ، كتبنا يسقط النظام وحرية وجاك الدور يا دكتور على جدار المدرسة. وبعد يعني بعديها بيومين عرف الأمن السياسي إنه مكتوب على جدار المدرسة يسقط النظام، فاجى اعتقلنا من منازلنا.
หลังถูกตำรวจจับกุมซียัสนาและเพื่อนถูกคุมขังทุบตีเป็นเวลาหลายวัน ชาวเมืองดาราอาโกรธเกรี้ยวการใช้อำนาจเกินเหตุของเจ้าหน้าที่รัฐ พวกเขารวมตัวกันออกมาเดินขบวนต่อต้าน การประท้วงลุกลามขยายไปสู่เมืองอื่นๆและก่อกำเนิดเป็นสงครามกลางเมืองเมื่อรัฐบาลใช้กำลังเข้าดับไฟโทสะ
يعني أنا هسه عزابي، وإذا تجوزت وجاني أولاد يعني راح أقول لابني إنه اللي صار معي وخليه يكتب على الحيطان إنه وين ما يشوف الظلم، وين ما يشوف شيء يعني ما يخاف لا من حدا، وخليه يكتب كل شيء.
ปัจจุบันซียัสนาเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในขบวนการปลดปล่อยซีเรีย ตัวเขาเองยอมรับว่าหากทราบล่วงหน้าว่าผลจากการล้อเลียนรัฐบาลของประธานาธิบดีอัลอาซาด จะลงเอยด้วยการสูญเสียมากมายเช่นนี้เขาอาจจะไม่ทำ แต่สำหรับเราแล้วอันที่จริงความอึดอัดคับแค้นของประชาชนเนื่องจากถูกกดขี่มาอย่างยาวนานนี้ไม่ช้าหรือเร็วก็ต้องปะทุ และ Graffiti ก็เป็นเพียงจุดจบของความอดทนไม่ใช่ต้นเหตุ